นี้เป็นวัน Grooming Day นะครับ ดูพฤติกรรมของนักเรียนทั้งหมดนะครับ แต่ละรุ่น อย่างน้องปอมตัวนี้นะครับ เห่าเก่งมากครับ เราสอนและปรับพฤติกรรมนะครับ น้องจะเห่าน้อยลงครับ
เลี้ยงไหมน้องชิบะนะครับ โวยวายจังวะลูก ตัวนี้นะครับก็จะยากตรงที่ว่าตัดเล็บเนาะตอนนี้ก็ตัดเล็บเรียบร้อยไถขาเรียบร้อยนะครับแอบถามมาแล้วครับคุณเจ้าของเนี่ยเคยตัดเองนะครับได้เลือด2ครั้งน้องหมาเลยกลัวนะคราวนี้เวลาที่น้องหมามีประสบปัญหาในการที่เราตัดพลาดโดยที่ไม่ตั้งใจนะครับเราควรจะรีบแก้นะครับแต่การแก้เนี่ยไม่ได้การเอาชนะนะการทำให้เขาเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับค่อยๆค่อยๆปรับนะครับปรับพฤติกรรมคือการค่อยๆปรับนะไม่ใช่การกดบังคับและให้เขาทำนะ
ต่อมานะครับเราไปดูน้องคาวาเลียกันน่ารักขึ้นเยอะ การอาบน้ำนะครับอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะการเลือกช่างการอาบเองเนี่ยครับ สอนและอาบเองเนี่ยจะทำให้น้องหมารับการผิดหวังจากคนและเวลาเลือกช่างเนี่ยพยายามเลือกช่างที่ ใจเย็นนะอย่าไปตบตีเขาเพราะถ้าตบตีเขาเนี่ยแล้วเรากลับมาอาบเองเนี่ยน้องหมาอาจจะไม่ยอมนะครับน้องสเนาเซอร์นะตัวนี้จริงๆแล้วเอาแต่ใจและเห่าเก่งมากแต่โชคดีที่น้องหัวไวนะครับสามารถเข้าใจแล้วก็เห่าน้อยลงมากตอนนี้น่ารักเลยนะแต่เราแค่รอให้เขาชินอย่างที่ควรจะเป็นมากกว่านะ
ตัวนะครับ ตัดอยู่แล้วโอเค
ใส่อุ้งข้าวอยู่ครับ
ใช่ใช่เขาแต่เขาตัดเป็นพุดเดิ้ลไปเลยอะแบบหนวดเนิร์ดมันหายไม่มี
น้องหมาที่นิสัยเอาแต่ใจเนี่ยจริงๆแล้วควรจะฝึก มาฝึกช่องนิสัยนะครับไม่ได้ฝึกเชื่อคำสั่งเพราะบางครั้งครับเชื่อคำสั่งไม่สามารถช่วยในช่องนิสัยได้เวลาสอนนะครับผมแนะนำว่าให้สอน2ช่องพร้อมกันนิสัยปรับพฤติกรรมการยอมรับคนผมยังเชื่อถือทฤษฎีจ่าฝูงลูกฝูงอยู่ถ้าไม่มีจ่าฝูงลูกฝูงครับน้องหมาก็จะไม่รู้ว่าจุดลิงก์อยู่กับใครเนาะไม่อย่างนั้นถ้าคุณทิ้งคำว่าจ่าฝูงลูกฝูงไปเนี่ยกลายเป็นว่าคุณจะต้องสั่งเขาตลอดเวลาและสอนให้เขาทำอะไรตลอดเวลาซึ่งมันเหนื่อยมากนะจะบอกให้เสียงหายเสียงหายอ่ะตัวสุดท้ายน้องบีเกิลนะตอนนี้ต้องตอบว่าตัวนี้จบไทยแชมป์มาเป็นจอมโวยวายประจำบ้านระดับหนึ่งนะครับแต่พอเริ่มสอนเข้าไปเนี่ยน้องเขารู้แล้วว่าคำว่าเงียบคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันน่าจะได้เป่าแล้วล่ะ ตัวนี้น่าจะง่ายครับเพราะว่าน้องเขาประกวดอาบน้ำบ่อยอะเอานะอาบน้ำบ่อยแต่อย่างที่บอกครับว่า นิสัยเนี่ยกับช่องความสามารถเนี่ยให้แยกออกจากกันนะน้องหมาหลายๆตัวที่มาเรียนกับผมนะที่ส่วนมากเนี่ยเจ้าของสั่งได้แต่ต้องมีอาจจะมีของรางวัลหรือของล่ออย่างเงี้ยสติสมาธิไม่ค่อยมีเพราะเขาไม่รู้ว่าเราคือใครสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือทำให้น้องหมาดูว่าสถานะในฝูงเขาอะเราคือบอสเขาคือมินเนี่ยนถ้าเราไม่มีตัวนี้นะหรือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่ามีในธรรมชาตินะ ลองถามง่ายๆครับ หมาแต่ละซอยจะกัดกันทำไมถูกป่ะ
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy